สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ดา กกอกนะคะ นั่งนี่บ่ นั่งกินรถนี่ไหมล่ะไปนั่งน้ำค่ะพี่เฟื่อง ไปนั่งกับกลุ่มคนแก่ๆ อ่ะเอ๊ะ
โอ้ดูเช็คก่อนว่านั่งพอเปล่า
นั่นไหนแม่ดาไม่นั่ง นั้นก็เลื่อนไปอีกนู่นก็ได้
อันนี้ว่างที่หนึ่งครับลุงจิม
อ๋อลุงจิมนั่งโน่นบ่
เดี๋ยวผมไปเองนะ ดูก่อนจะได้เช็คโต๊ะว่าใครพอไม่พอ
นะคะ ก็จะนั่งอยู่ตรงนี้นะคะเนาะ
เดี๋ยวไว้ข้างล่าง
อืม
เดี๋ยวไว้ข้างล่าง
นี่นะคะกับข้าวของเรานะคะเนาะ
ข้างเย็นว่างข้างเย็นว่าง
โอ้โหนี่นะคะ
มาไม่สาม
น้ำกำลังเดือดอยู่เลยนะคะนั่งใกล้เตาแก๊สพอดีเลยนะคะ
นั่งเลยนะลูกตอนนี้แม่กำลังกินกาแฟ
หันมาทางนี้นะคะนี่ทางนี้ก็โอ้โห
จานมีไหม
แม่ชิ
ที่ไม่พอ
มานั่งให้มันลงตัวก่อนสิ
โอ้จะถ่ายแล้วนะวันนี้กี่คลิปไปวันนี้
นี่ก็ระหว่าง ก่อนกลับนะคะรับประทานอาหารก่อนนะคะ
ปดาใครหน่อยเขียวนู้นใครเป็นวิ่งหน้าวิ่งหลัง ของทีมงาน
นี่นะคะลุง
มาบ้านนอกนั่งที่กินอาหารอะไรนั่งเลย
กิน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 นะคะเนาะ มาค่ะมาค่ะ FC นะคะมากินข้าวด้วยกันนะคะเนาะ
พี่อ๋อไปไหนอะพี่อ๋อตัน พี่อ๋อไปไหนอะ
เห็นว่ากลับแล้วครับ
โดนมากินด้วยกันน่ะ
กลับนานแล้ว
ฮะ
ตั้งแต่จุดนั้นแกก็กลับเลย
กลับมาเหรอ
เห็นว่าปวดหัวก็เลยกลับ หรอ
เขาไม่ให้ถ่าย ถ่ายได้ ถ่ายได้ ป้าแตนไม่ให้ถ่าย
นู้นน่ะไลฟ์สดกันหมดเลยนะ
อืม
ไม่ถ่ายไม่ไลฟ์
ต้มสิ
ไม่รู้ไลฟ์อยู่นู้น เครื่องวางอยู่สูงริ้ว
ขอบคุณนะครับขอข่าวมาเป็นลุงพลนะครับ
เรายังไม่มีจานเนี่ยเขาเลย
ใส่เขาไม่ให้ค่ะ
หาน้องสวย
พี่อนุวัฒน์นะคะ กดมาทีม กกอกพี่เฟื่องจ้า ต้นฮัก กัปตัน
จากนี่เองเนาะ
อันนี้แม่ดา
สวัสดีค่ะ ฝากช่องด้วยนะคะแม่ดาก็มาค่ะ
แม่ ของกล้องไอ้ขากล้องยังอยู่ใช่ไหม
ยังค่ะยังไม่หายหรอกค่ะ
ไม่ใช่กลัวลืม
ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะกินข้าวผัดนะคะตรงนี้ก็จะมี
กินข้าวด้วยกันนะครับพี่น้องนะ
น้องคะเดี๋ยวขอจานด้วยนะคะสองที่
ร้านเจียวฮ้อนนะครับ
นี่นะคะ อันนี้ คือข้าวผัดนะคะนี่ มากินข้าวผัดด้วยกันค่ะ จานหนักนะพี่เพื่อน ข้าวผัดอร่อยมากเลยนะคะ
อย่าหันกล้องใส่เจ้าภาพนะครับ เจ้าภาพก็คือเสื้อลายนะครับ
โอ้ย
ขึ้นจมูกขนาดนี้
ผู้ใดขอเห็ดกินไหมครับขอเห็ดด้วย เอาเนื้อ ขอเห็ดก่อนเนื้อ
น้องครับขอจานอีกใบหนึ่งครับ
ไม่ค่ะพอแล้ว กินข้าวเย็นก่อนกลับนะคะ มี FC ใจดีเลี้ยงนะคะ วันนี้ก็ มี FC ใจดีเลี้ยงเหมือนเดิมนะคะ
คุยกันด้วยกระแสจิต
อาจจะบังกล้องนิดนึงนะครับพี่น้อง
นี่นะคะแม่ดาก็กินข้าวผัดนะคะ มากินข้าวผัดกับแม่ดานะคะ ซดน้ำก่อนเด้อ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวแป๊บ
โอ้ยทำไมมันเยอะจัง
ได้หรือยังจานกับ
ยัง
สองชุดครับสองชุดครับ
จาน สองชุดสองชุดใช่ไหมครับคุณครับ
นี่นะคะ หม้อนะคะหม้อของเรา ก็จะนั่งกินอยู่ด้วยกันนะคะ พี่เฟื่องก็แม่บุญจินนะคะ แล้วก็แม่ดานะคะ มานะคะ FC มานะคะ มากินด้วยกันนะคะ
ทานด้วยกันนะครับ
มาเสิร์ฟน้ำตรงนี้ด้วยนะลูก
พี่อ๋อไม่สบายนะครับผมพี่อ๋อก็ปวดหัวนะครับก็เลยกลับบ้านก่อน
ตรงไหนยังไม่ได้น้ำครับ น้ำอีกชุดหนึ่งนะลูก น้ำอีกชุด
น้ำมาเผา
อย่าลืม ก่อนจะกินอย่าลืมถอดแมสก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องหน้าต่ายกกอกนะคะ ตอนนี้
ทำไมถอดแมสกินไม่ได้
หิวมากค่ะหิวมากกินข้าวก่อน
เออ
กินข้าว หิวมากเลยค่ะ กินข้าวก่อน
แซ่บๆจ้าครับผม
นี่มี
นี่ครับ
กับข้าวเด็กปวดฟันด้วยนะคะ
อันนี้ได้หรือยังครับ
โค้กครับ
ชิดปวดฟัน
ได้หรือยังครับ
สวัสดีนะคะมากินข้าวกับแม่ดานะคะแม่ดากำลังกินข้าวอยู่นะคะ
ยังค่ะยัง กลับก่อนนะ
ขอบคุณครับ
ครับผม
กัปตัน
ค่ะสวัสดีข้าวกลับแล้วเหรอคะเดินทางปลอดภัยค่ะ
ขออนุญาตกลับก่อนค่ะกลับก่อนนะคะ
ค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะ
ไปค่ะ
เอาจารย์คลิป
เอาเบา เบาเบาเบา นะ
ดูน้องนะทุกคนนะครับ กลับเบาๆหน่อย
แม่ดาอ่ะขอบคุณค่ะ
มาค่ะ FC กินข้าว
อะไรอยู่วะช่องกัปตันไลฟ์อยู่ครับ
หิวมาก
มาช่องโจ้กกอก
มีอยู่แค่นี้จะเรียกอีกเหรอ
ใครที่อยู่ช่องกัปตันนะครับมาที่ช่องโจ้กกอก
ไปแล้วก็กลับมานะ
เห็นไหมเขาไลฟ์อยู่แล้วบอก ว่าให้ลง
ฝั่งนี้น่าจะยังไม่ได้ครับ
น้องก้าวแก้มย้อยแล้ว
เอ้าใบอะไรนี่
อันนี้ใส่
เป็นยืดเนาะ
ให้
โอ้
กว่า
ได้
นี่ครับ น้ำมันก็คือกระจาย
พี่ต่อถ้วยมาถ้วย
กินได้เขาพูดเล่นเขาพูดเล่น
ไม่ให้ FC ดูเฉย
มันไฟมันแรง
ชมบรรยากาศตรงนี้
ผมขอช้อนใหญ่หน่อย
เดี๋ยวขอแป๊บนึง
ครับผม ต้นฮัก ของต้นฮัก
ข้าวผัดอร่อยมากนะคะเนาะ กับข้าวมื้อนี้อร่อยจริงๆนะคะ หรือเป็นเพราะว่าหิวหรือว่าเหนื่อยนะคะเนาะ ข้าวผัดปลาหมึกนะคะ
เจ็บแขวผมว่าเป็นยังดอก
อร่อยจริงๆค่ะข้าวผัดปลาหมึกนะคะ
ผู้สาวยังบนนี้ ใครแมวเหรอ ถ้าเยอะกว่านั้น บังสายตาด้วย ขนาดเบาบ่ได้สายตายังคือขาดอยู่
ดับเลย <coughs> ดับแล้ว
น้ำมันแห้งแล้ว
ไม่เป็นไรมันแห้ง
อร่อยมากค่ะ
อืม
ข้าวมาก
พี่อ๋อไม่สบายค่ะจากกกอกค่ะ เมื่อวานเจอฝนที่กทม ใช่ครับใช่ใช่
น้องคะ น้องคะ ทุกคนกินข้าวนะคะ
ขอตะเกียบอันหนึ่งนะ
อร่อยไหมคะนี่อาหารอร่อยที่สุดในสารคาม
อร่อยมากครับ
ไม่ยัง
ตะเกียบตะเกียบเลย
กุ้งอร่อยมาก
กินได้ไหมกินได้แม่มีคนขับมีคนขับกระดาษโอ้โอ้ขับรถนะครับ แกปวดแขวแม่แกปวดแขว
หวานเลย
ทุกคนก็กินข้าวนะคะ ให้ดู
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ